สวัสดีครับ ผมทนายเดชานะครับ เจ้าของเพจทนายคลายทุกข์นะมีผู้สื่อข่าวพี่น้องประชาชนถามว่าการนำเรื่องความสัมพันธ์ฉันชู้สาวนะครับ มาโพสต์ทาง Facebook นะมีความผิดหรือไม่นะครับศาลฎีกาได้มีคำพิพากษามาแล้วนะครับว่ามีความผิดนะครับคำพิพากษาฎีกาที่ 3729/2538 การที่จำเลยเข้าใจว่าโจทก์มีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับสามีจำเลย ไม่ก่อให้เกิดสิทธิ์ที่จะไปกล่าวประจานโจทก์ด้วยถ้อยคำหมิ่นประมาทและดูหมิ่นซึ่งหน้า จึงยกเหตุเพื่อความชอบธรรมป้องกันตน หรือป้องกันส่วนได้เสียเกี่ยวกับตนตามคลองธรรมขึ้นเพื่อปฏิเสธความผิดไม่ได้ ดังนั้นนะครับ ใครก็แล้วแต่นะครับที่มาโพสต์ทาง Facebook หรือให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะครับ หรือไปแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ฉันชู้สาวนะครับ มีความผิดฐานหมิ่นประมาทนะครับ ตามคำพิพากษาฎีกาข้างต้น เพราะฉะนั้นนะอย่าหาทำครับนะครับ อย่าหาทำนะครับศาลฎีกาตัดสินเป็นบรรทัดฐานแล้ว เพราะเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ได้เป็นประโยชน์กับประชาชน เห็นว่าดีมีประโยชน์กดติดตามและกดแชร์ด้วย สวัสดีครับ